จังหวัดร้อยเอ็ดจัดโครงการส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตพืช ปศุสัตว์ และการทำประมง ให้สอดคล้องกับศักยภาพพื้นที่และความต้องการของตลาด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตโคเนื้อคุณภาพ เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายชยันต์ สิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดการประชุมเสวนา โครงการส่งเสริมให้เกษตรกรผลิตพืช ปศุสัตว์ และการประมง ให้สอดคล้องกับศักยภาพพื้นที่ และความต้องการของตลาด กิจกรรมเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตโคเนื้อคุณภาพ หลักสูตร การสร้างเครือข่ายเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อ และผู้ประกอบการเกี่ยวกับโคเนื้อ ณ ห้องประชุมประดับฟ้า โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด การดำเนินงานของปศุสัตว์จังหวัดร้อยเอ็ด มีรัฐวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงโคขุนโคเนื้อเข้าร่วมเสวนา นายชยันต์ สิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า การจัดเวทีเสวนาในครั้งนี้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตโคเนื้อคุณภาพ การสร้างเครือข่ายเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อ และผู้ประกอบการเกี่ยวกับโคเนื้อ เพื่อเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการผลิตโคเนื้อ การผลิตโคขุนให้ได้คุณภาพ ช่องทางการตลาด และนำความรู้มาปรับใช้ในฟาร์มของตนเอง ให้เกิดประสิทธิภาพที่สุด ดำเนินการตามเป้าหมาย ยี่สิบ อำเภอ ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด จำนวนผู้ประกอบการและเกษตรกรเป้าหมายรวม สองร้อย คน ได้แก่กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตโคเนื้อคุณภาพ กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อ กลุ่มเกษตรกรโคขุนทุ่งกุลา โครงการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์และกิจการที่เกี่ยวเนื่อง ผู้ประกอบการคอกกลาง โครงการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์และกิจการที่เกี่ยวเนื่อง และกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่โคเนื้อ โดยได้รับการสนับสนุนผู้ดำเนินรายการจากศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์ท่าพระจังหวัดขอนแก่น ผู้ร่วมเสวนาได้แก่ ฟาร์มกำนันเตียง สหกรณ์การเกษตรโนนสูง และอาจารย์ดำรงลีลา ประธานวิสาหกิจชุมชน เลี้ยงโคขุนทุ่งกุลา บ้านห้องแห่ ทีมข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด รายงาน